สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะปูจะมารีวิว งานยกมัดนะคะ พี่งานยกมัดราคาถูกถูกมากๆเลยนะ ถูกมากๆเลย ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยสอบถามมันเข้ามาเยอะมาก อยากได้ขายาวชายราคาถูกแบบตัวละไม่ไม่ถึง สามสิบ บาทเนาะอ่ะเราก็มาจัดให้เลยโปรโมชั่นนะคะ ซึ่งปกตินะคะ ปกติแล้วเนี่ย เราจะขายอยู่มัดละเจ็ดร้อย หนึ่งมัดมียี่สิบตัวหนึ่งมัดมียี่สิบตัวมัดละเจ็ดร้อยตกตัวละสามสิบห้าบาท ตกตัวละสามสิบห้าบาท ซึ่งตอนนี้ลูกค้าขอ เราจัดโปรโมชั่นให้ โปรโมชั่นราคาอะไรนั้น บุ๊มาลงแจ้งให้นะคะ ค่ะ หนึ่งมัดมียี่สิบตัวนะคะพี่ขายาวชายราคาถูกมากๆหนึ่งมัดมียี่สิบตัวแถมได้แบรนด์รวมแบรนด์ปนแบรนด์อย่างที่พี่เห็นเลยมีทั้ง รีวาย มีทั้ง Wrangler มีทั้ง Rooster นะคะมี Lee Rider ปุ๊บปนให้เลยนะคะขายาวชายราคาถูกราคาถูกนะคะปกติ มัดละเจ็ดร้อยตกตัวละสามสิบห้าบาทหนึ่งมัดมียี่สิบตัว รอบนี้เราจัดราคาถูกมากๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะราคาเท่าไหร่นั้นปุ๊ลงแจ้งไว้ให้ใต้โพสต์ข้างล่างนะคะ นี่เลยเห็นไหม รวมแบรนด์ปนแบรนด์ค่ะแบรนด์ปนแบรนด์หนึ่งมัดมียี่สิบตัวนะคะหนึ่งมัดมียี่สิบตัวเช็คซิปเป้ากระดุมและก่อนจัดส่งเรายิงป้ายให้นะคะเวลาที่เรา ทำมัดเสร็จแล้วนะคะอ่าแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอพี่หมียกข้างล่างให้บุ๊นิดนึง เวลาที่เราทำมัดเสร็จแล้วนะคะมัดจะเป็นแบบนี้นะคะยิงป้ายให้เช็คซิปให้นะคะเช็คซิปให้โอเคเดี๋ยวเรามาโชว์กันดูต่ออีกสักนิดนึงนะคะ นี่พี่คิดดูว่า งานยกมัดราคาถูกยังมีห้าศูนย์หนึ่งปนน่ะ นี่นะคะถูกมากๆถูกมากๆเลย ถูกมากๆนะคะเช็คซิปเป้ากระดุมให้ตัวนี้เดนิเซนก็รีวายนะคะรีวาย ราคาแบบนี้หาไม่ได้แน่นอนพี่ราคาแบบนี้หาไม่ได้แน่นอนปกติมัดละเจ็ดร้อยบาทหนึ่งมัดมียี่สิบตัวตกตัวละสามสิบห้ารอบนี้โปรเหลือแบบถูกมากคุ้มมาก เท่าไหร่นั้นลงแจ้งไว้ให้ใต้โพสต์รับรองช็อกแน่นอนเพราะตอนนี้ลูกค้าถามมาเยอะมากเลยนะคะอยากได้งานราคาถูกนะคะเน้นเอาไปขายง่ายขายไวนะ ปูให้ดูก่อนที่จะทำมัดเลย อีกสักนิดนึงนะคะ นี่เช็คซิปเป้ากระดุมให้ทุกตัวค่ะพี่ซิปเป้ากระดุมเราเช็คให้ทุกตัวเลย โอเคสั่งสินค้าสอบถามทักไลน์หรือเพจ Facebook ได้เลยหรือใครอยากจะเข้ามาดูหน้าร้านนะคะเข้ามาได้เลยนะคะ งานแฟชั่นขาเดฟๆก็มีปนนะคะคละสีคละไซส์คละแบบคละทรงนะคะพี่ขาสินค้าขายยกมัดไม่รับเปลี่ยนทุกกรณีนะคะสวัสดีค่ะ